หมดไปเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย
สูสีนะ
สูสีอยู่
ไม่สูสีได้แหละ
เราคิดว่ามันจะหายไหม
ไม่ไว้ใจเลย
เป็นไง
โคตรแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ลองเลย
วิ่งดีอ๋อ
พี่เขาบอกวิ่งได้เดี๋ยวกูเลี้ยงคาราโอเกะ ขับแค่นี้รู้สึกยัง
รู้สึกนะ
สวัสดีครับวันนี้เปิดที่หน้ารถหน้างานในรถไม่ใช่หน้ารถในรถลูกค้าบ้างคันนี้เป็นกล่อง Super Storm นะฮะ คันนี้มาจูนแก้คันนี้มีเทอร์โบ F55 แล้วเดี๋ยวไปดูกัน เทอร์โบ F55 นะ ระบบน้ำมัน ไป ไม่มีตัวล็อกของมัน ส่งรถอะไรมา คันไหน นานยัง แล้วไม่บอก สวัสดีครับก็วันนี้พาไปดูวีโก้ทำมาแล้วไม่จบ ทำหลายที่ด้วย เป็นอาการนู้นอาการนี้อาการนั้น เดี๋ยวจะมาดูว่า ทำนู่นทำนี่มาแล้วมาแก้ที่ผมจะจบไหมส่วนตอนนี้กำลังเข้ามาเขียนไฟล์ให้น้องอยู่แต่ตอนแรกจะไปแล้วส่งคันนี้มาพอดีจะได้ไม่รอนานก็เลยเขียนคันนี้เพื่อส่งไปแล้วก็เดี๋ยวออกไปจูนเลย ไป มีตังค์ทำมันก็ไปได้อยู่ถ้าไม่มีตังค์ทำจะเป็นยังไง
ก็ได้ ทำไปหยุดไปเรื่อยโดนไปเรื่อย
หมดไปเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ยเกือบแล้ว
สูสีนะ
สูสีอยู่
ไม่สูสีได้แหละ
อันนี้เป็นเครื่องอะไร2,500หรือ3,000
เครื่อง3,000
3,000จากโรงงานใช่ป่ะ
3,000โรงงานเลย
เราคิดว่ามันจะหายไหม
ไม่ไว้ใจเลย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วเขาอ๋อนึกว่าเขาเปิดฝาท้าย
ผู้หญิงขับด้วย
ใครวะเนี่ย ไอ้นี่มันเช็คไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่ามันใช้กับโตโยต้าไม่ได้
ไม่ได้ของพี่ของพี่พี่ของ แต่เช็คในนู้นได้แต่นี่เปิดโค้ดเกียร์ไว้ตลอด
แล้วออโต้ไว้เหรอ
เปิดออโต้ไว้
ถอดออกเลยเจ๊ดึงปลั๊กออก อยู่กับผมต้องถอดออกไม่ใช้มีปัญหาเราจะได้รู้เลย
อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่กลางดิ
อยู่ข้างล่าง
เอาพี่เอาออกไปเหรอ
อยู่มุมขวามันใส่แล้วมันไอ้นี่ไม่ได้
มึงดึงปลั๊กข้างบนออกก็ได้ เดี๋ยวถอดตัวมันได้เปลี่ยนออก เป็นไง
โคตรแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ลองเลย
วิ่งดีอ๋อ
สัตว์พี่เอาคิดในใจกูเล่นเกมแป๊บเดียวมึงจูนกันเสร็จแล้วเหรอ
ใจเย็น
พี่เขาบอกวิ่งได้เดี๋ยวกูเลี้ยงคาราโอเกะ มึงเพลงระบาดมั้งหยอดตู้อะ
เฮ้ย
มึงเอากี่เพลงอะพี่เขาเลี้ยง
ไปร้องร้านไหนเนี่ย ผมไม่อยากร้องอะผมอยาก
เคยเดินตลาดนัดแล้วเจอตู้เพลงหยอดเหรียญปะ
มีเหรอ
โอ้โหแสดงว่าเกิดไม่ทันมึงอะ
พี่แก่เนี่ย
เฮียพี่เขาทันนั่นน่ะ
อ้าว
เลิกหมดแล้ว เลิกเที่ยวตังมาแต่งรถเลย
เรื่องเที่ยวตังค์มาแต่งรถกำลังจะดูดีอยู่แล้วเลิกหมดแล้วเอาตังค์มาแต่งรถจบเลย เอาไป หายปะ
หายแล้วพี่
เอ๊ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เบรกลื่นเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกู
เบรกลื่นเบรกลื่น
เอาดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
น่าจะลื่นอยู่ดี
นี่โหมดหนึ่ง
ปกติมันไปแล้วนะ
ปกติคือจะพูดไปแล้ว
ใช่ใช่ปกติวูบไปแล้ว
นี่โหมดหนึ่งนี่โหมดหนึ่ง
วูบไปแล้ว
เบรกพี่อยู่จริงเปล่าเนี่ย
อยู่นี่มึงก็ยังเหยียบก็ยังเห็นที่เบรกอยู่อะ
ไม่ค่อยอยู่ เหยียบอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
อ้าว
มันลื่นอ่ะมันลื่นก่อน
เลื่อน
เหรอ
มันต้องย้ำๆอ่ะ
เลื่อน
ไปเดี๋ยวมึงสายจูนหลุดอีกแล้ว แดกสายจูนที่หมายแล้วรถคันนี้ ไป โอ้โห โอ้ยพอ ให้พี่เขาลองหน่อย พี่ลองขับธรรมดาพอ ผมไม่ค่อยอยากถ่ายไปข้างหลังมันเห็นสติกเกอร์เดี๋ยว
ไม่ได้ไปจบที่เขาไงเขาก็บอกมาแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ได้ไปจบที่เขา
อ๋อ ไม่เราไม่ค่อยมีเวลาไป
ไม่มีเวลาไปไง
ล็อกประตู เกือบไม่ได้ขึ้น
ไปขึ้นทางนู้นดิลงรองเท้าเขากูไม่หนีหรอกไอ้เจ๋ง แป๊บนึงพี่ผมขอลองจูนเพิ่มหน่อยเผื่อมัน
ผมไว้ใจพี่ไม่ได้หรอก
ไอ้เจ๋งเล่นเกมนี่เขาหน่อยเดิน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 ไปเถอะ
เป็นไหมเนี่ย เดินไปก่อน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เมื่อกี้อาการหายแล้วแต่คราวนี้ผมอยากจูนเพิ่มดูว่ามันจะมีอาการอะไรหรือเปล่า อ่ะค่อยๆขับไปธรรมดาก่อนดู feel ก่อนว่าอะไรดีขึ้นอะไรแย่ลงตอนนี้ผมถอดตัวลบโค้ดออก เพื่อตอนแรกพี่ตั้ง auto ไว้ใช่ปะล่ะเวลาไฟเด้งมันก็ไม่รู้ไง ตอนนี้ผมเอาออกแล้ว
ได้ในคันเร่งไฟฟ้านี่ใส่ไม่ได้เลย
ตอนนี้ใช้ได้ปกติ ขับแค่นี้รู้สึกยัง
รู้สึกนะว่ามันเนียน
ว่ามันเนียนนะ
เนียนขึ้นเนียนขึ้น
เด
เหยียบง่ายขึ้นคันเร่งมาง่ายขึ้น
ี๋ยวเลยโค้งแล้วเกียร์สามเลยนะ
เกียร์สาม
เกียร์สามแล้วซัดเลยไป เอาสักเกียร์หนึ่งเกียร์สามเกียร์สาม เป็นไงเป็นไง เหยียบได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อันนี้ก็ดีใจแล้วผมไม่ค่อยได้ขับเร็วอยู่แล้วไง ส่วนมากเมียจะด่า พอกดปุ๊บก็มาแล้วอ่ะมือมาแล้ว
มือมาอย่างนี้เลยใจเย็นๆพี่
มือมาแล้ว
พี่ก็บอกเปล่าเลยมันเหนือหัวเนี่ยมันมาหัวไหล่เลย ลองวนอีกรอบหนึ่งก็ได้พี่ ลองดูอาการก่อนเผื่อ อยู่กับผมมันไม่เป็นเดี๋ยวไปอยู่กับพี่แม่งเป็น
ใช่ส่วนมากมันตอนมาอยู่กับพี่มันจะเป็นแต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นนะ เพราะถ้าเป็นมันต้องมีอาการบ้างแล้วแหละ
<laughs> แต่รู้สึกพี่ใช้เกียร์สูงรอบต่ำ กับรถหน่อย ผมทำให้2 step คือโหมดหนึ่งเนี่ยจะไม่มีควันเลย
อ่า
แต่โหมด2อ่ะนิดหน่อย เพราะว่ารถมันมีโบไง
เราไม่ชอบควันอยู่แล้ว
ไม่มันอยู่ที่น้ำหนักเท้าพี่อ่ะใช้เกียร์สูงรอบต่ำมันจะทำให้ควันออก แต่ถ้าพี่ขับตามรอบแล้วซัดไปแบบที่ผมซัดแบบที่เจ๋งซัดเนี่ยไม่เป็น
เมื่อกี้ที่ดูมาที่มองดูไม่ขึ้นควันไม่มา
ตอนนี้เปิดคันเร่งอยู่ปะ
ตอนนี้น่าจะเปิดเป็น AI อยู่มั้งใช่ AI
พี่เวลาพี่เปลี่ยนเกียร์ลองเคยแบบสับระเบิดไหม
ไม่เคยไม่เคย
ถ้าสับระเบิดคือ เปลี่ยนเกียร์ แบบไม่ต้องยกคันเร่งอ่ะ เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเลยอันนั้นคือสับระเบิดเผื่อพี่อยากลองเกียร์3ไป 4,000 รอบแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์ไปเลย
เนี่ยนะเกียร์สามเนี่ยนะ
ไปเลย 4,000 รอบก่อนเหยียบไปเลย พี่ยกอ่ะ พี่
อ๋อไม่ต้องยกคันเร่งใช่ไหม
ไม่ต้องยกคันเร่งเดี๋ยวรอเลยโค้งก่อน แล้วก็คันเร่งพี่เหยียบไม่สุด
ไม่สุดไม่สุดพี่ยังไม่สุด
เพราะปกติเหยียบสุดมันจะหายพี่อาจจะเก่งๆกลัวๆอยู่ว่าเผื่อมันจะวูบเผื่ออะไรแบบเนี้ยลองกับผมมาเอาเต็มที่เวลามีปัญหาจะได้รู้ เกียร์3เหยียบคันเร่งสุดเลยจมไปเลยขยี้ไปเลย 4,000 รอบเปลี่ยนเกียร์ไป พอคันลื่น
<laughs> คัดไม่ไหว
กลับรถพี่ แรงแล้วนะ อาการไม่น่ามีแล้วเหยียบขนาดนี้
คัดมันเป็นคัดผ้าผสมเลย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวทั้งนั้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียแล้วเฮียแล้ว โดนลุมอ่ะโดนลุมอ่ะ
ตายแล้วมั้ง
ตายแล้วพี่จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่ใช่แฟนทำแทนก็ได้ จอดท้ายก่อนพี่เดี๋ยวให้เก๋งขับให้ดีกว่า นี่ทางนี้เลย โอ้โหแล้วตายเกิดโคตรนานเลยแม่งหลังๆเกมเนี่ย นี่มานั่งฝั่งนี้ เอ้ามึงไปขับสิไอ้เหี้ย
แล้วพี่ลงทำไมอ่ะ
ให้พี่เขานั่งข้างๆดูฟิวข้างหน้าไง อันนี้รองเท้าพี่เขาใส่ตอนกลางวันนะฮะอันนี้ใส่ตอนกลางคืน เฮ้ยพี่มันไม่ใช่ดิ
ทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ล็อกประตู ล็อกประตู
เจ๋งเมื่อกี้กูบอกว่าอันนี้ใส่ตอนกลางวันอันนี้ใส่ตอนกลางคืนพี่บอกหลายคู่ดิ คู่นี้ด้วย
ใส่
พี่ใส่ด้วยเหรอคู่เนี้ย
ไม่ใส่ของเนี่ย
เมย์โค้งไว้ก่อนนะ
อ่ะพี่ มาแล้วเกิดแล้ว
โอ้โหจริงๆมันน่าจะชนะตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย
จริงมันน่าจะชนะตั้งนานแล้ว
ไอ้เจ๋งเล่นมันเลยไม่ชนะเลย
เล่นไม่เป็น
นี่เป็นการนั่งเทสรถที่นิ่งมากนะนั่งไปเล่นเกมไปคือรถมันขับเนียนไงเล่นเกมได้
ได้
ใช่อะไรวะ
เล่นหัว
นี่ซัดจนคลัตช์จะไหม้อยู่แล้วเนี่ย
ทัดไม่แทนแล้วเนี่ย
เจ๋งสับระเบิดให้พี่ดู พอแล้วพอแล้วพอแล้วคันไม่ไหวคันไม่ไหว โอเคนะพี่
โอเคครับโอเค เกือบจะตายแล้ว
ตอนลงรถพี่ก็ดูดีๆระวังไอ้เจ๋งขโมยรองเท้า
เอาไปคอมแบท
มันเอาคู่นี้ดิสีแดงมันชอบกลิ่นไอ้เจ๋งอ่ะขอให้เป็นผู้หญิงอ่ะกลิ่นอะไรมันเอาหมด
ไม่เอาของคู่แดง
ถ้าแถวลาดปลาเค้านี่ชุดชั้นนงชุดในหายก็จับมือเจ๋งดมได้ฮะ
ครับผมชอบขโมยไม้พี่อ้วน
เอาเขาด้วย
ช่วยกันดม
เผื่อพี่ด้วยนะ เอาใส่ขวดมาใส่ขวดมา
วันนั้นหยิบผิดเลยดิหยิบของผู้ชายมาปล่อยให้เขาดมทั้งคืนเลย เราก็เพิ่งมาบอกตอนเช้าของผู้ชาย
ไปไม่เป็นเลยกู
เดี๋ยวแบ่งผมขายตัว10 บาทพี่เอาเปล่า
ไปขายต่อเลย
ผมขายพี่อ้วนตัวละ13 บาทนะราคาส่งอ่ะ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ ฝากหาที่ทำงานใหม่ให้เจ๋งด้วย
ใจเย็น
มีที่ไหนรับคนอย่างมันบ้างฮะ
ไม่น่ามี
ชุดเปลี่ยนมาแล้วกี่รอบไม่รู้ โอ้ชนะเฉยอะจบชนะเฉยอะบ้าไปแล้ว
มันอยู่ที่คนจูนที่ผมไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย เกม
เกี่ยวกับเกมไหม
เปิดฝาโบงหน่อยเจ๋ง ดูก่อนมีน้ำมันรั่วเปล่า
เรียบร้อยท่อแตกไปแล้ว
แต่คลัตช์ต้องระวัง อ่ะ
ผมไม่ได้ขับเลยไม่ค่อยได้ขับเลย
เสียบให้หน่อย เดี๋ยวให้ดูเทอร์โบอีกทีนะฮะ
โอ้โหมันฟัดเลย
เฮ้ยโอ้ยเจ๋งน้ำมันรั่ว นี่ปั๊มติ๊กอยู่นี้มันจะดังหน่อยนะพี่ถ้าพี่อยากเงียบต้องไปไว้ข้างใต้
ตัวนี้ ไม่ค่อยเงียบไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ไม่ดังเหรอเฮ้ย
เปลี่ยนมาแล้วไอตัวเก่าดังที่ผายเลย
ปกติมัน
ที่เปลี่ยนไปใช้บอสเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยดังไป
อ๋อนี่บอลแทนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นบอสแท้แล้ว
คัดเปล่า
เปลี่ยนบอสแท้ให้
ไอตัวนี้ที่พี่เคยใส่มาผมเอาออกไปแล้วนะ ผมจูนให้เป็นไอ remap
เอาไง
เรียบร้อย
ไหน
ไม่มีอะไร
เนี่ยไอตัวนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยวเราซื้อเปลี่ยนก็ได้นะใช่ไหม
แล้ว ใช่พี่ใส่กอง
ที่มันแตก
ธรรมดาก็ได้ทั่วไปบาง
กองมอไซค์ก็ได้นะ
มอไซค์ก็ได้กองน้ำมันมอไซค์อ่ะ
ที่ดูเขาใส่กองน้ำมันมอไซค์ก็ได้
เรียบร้อย
ทำไมไม่บอก
สรุปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อาการไหนมาจบให้หมด คือตอนแรกเราไม่อยากถ่ายหลังรถเพราะว่าเห็นมีสติกเกอร์อยู่ แต่พี่เขาบอกว่า อ๋อ เขาให้เข้าไปแล้ว แต่เขาไม่ได้ไปทำที่นั่น เขาไปสะดวกอีกที่หนึ่งใกล้บ้านกว่าก็เลยไปอีกที่หนึ่ง ทั้ง test หัวฉีด test test ปั๊ม ไม่จบ ผมก็เลยจัดการจบให้เรียบร้อย วีโก้นี้ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ อะไรยากๆก็มี แต่ทำได้ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วย สวัสดี